ชื่อธนัญญานะคะ สลาประโคน เป็นผู้ป่วยโรคไตค่ะ เป็นมาหกปีแล้ว ฟอกไตมาหกปีนะคะ อาการก็จะเหนื่อยจะเพลีย จะจะไม่มีแรงอะค่ะ แล้วก็ ครั้งสุดท้ายที่ที่ ที่จะมารู้จักกับเฮโมฮิมนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคมอะค่ะ ได้ได้มาทานกับ เฮโมฮิม คือ ฟอกไม่ออกแล้วค่ะ มันมันไปกิโลเดียวมันก็ฟอกไม่ได้ค่ะ มันจะเจ็บหน้าอกนะคะ ผู้ป่วยโรคไตอะค่ะ ที่ฟอกมาได้สามปี เข้าปีที่สี่จะมีโรคแทรกซ้อนก็คือไม่เป็นซีสต์ในมดลูกก็จะเป็นหัวใจโตนะคะ เสี่ยงเสี่ยงกับการฟอกทางเส้นเลือดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หัวใจเราอะเต้นโตขึ้นเต้นแรงขึ้นนะคะยิ่งเส้นเราโตขึ้นมันก็จะเป็นอาการแทรกซ้อนเยอะมาก พอได้มาทานเฮโมฮิมนะคะ จากที่เราไม่มีเหงื่อมาเลยหกปี แล้วก็จากที่เราฟอกไม่ออกไม่มีฉี่ ถ่ายยากมากต้องใช้ยาถ่ายนะคะ จากที่ทานไปได้สี่ซอง คือถ่ายดีมาก คือเช้ามาก็คือถ่ายปกติไม่ต้องใช้ยาถ่าย แล้วก็ มีเหงื่อออก แล้วก็จะเป็น เยี่ยว จากที่แบบมันออกมานิดเดียว คนเป็นโรคไตจะรู้ดีว่ามันออกมานิดเดียวจริงๆนะคะ คือไม่ไม่ไม่มีเยี่ยวเลย แต่พอเรามาทานปั๊บมันจะออกเหมือนคนปกติอะค่ะ แล้วก็ เป็นคนที่ว่า ไตเสื่อมค่ะ ไตเสื่อมข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งจะเป็นไตลีบ เคยเห็นเม็ดถั่วไหมคะ เม็ดถั่วที่มันลีบมันจะเป็นเหมือนกันเลย อาการฟื้นฟูอะไรมันจะไม่มีเลยค่ะ พอมาทานเฮโมฮิมนะคะ จากอาการที่เราปวดหลังปวดเอวล้า เหนื่อยต้องใส่ออกซิเจนเวลาเข้าเครื่องค่ะ มันก็จะทำให้เราแข็งแรงขึ้น ก็คือมีแรงที่จะพยุงตัวเองช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ ไม่ต้องให้เขาพยุง ออกซิเจนไม่ต้องใส่ค่ะ หายใจเองได้ค่ะ แล้วก็อาการที่เราแน่นหน้าอก เจ็บหน้าอกอะค่ะ ต้องใช้ยา ยาโรคหัวใจอะค่ะ มันมันมันลดลงคือหายเลย ไม่ใช่ลดลงนะคะ มันหายปวด เวลาเราเข้าเครื่องอะค่ะ เข้าเครื่องฟอกไต มันจะปวด พอพอเรามาทานตัวนี้อะค่ะ แค่กล่องเข้ากล่องที่สามเข้ากล่องที่สามกล่องเล็กเนี่ยนะคะสามกล่องมันมันมันจะหายเลยค่ะ มันจะหายอาการปวด เอ่อหายจากจากน้ำท่วมปอดที่มีบ่อยที่เรากินน้ำแต่ กินน้ำแล้วขับขับไม่ออกอะค่ะ น้ำมันจะท่วมปอด อาการพวกนั้นจะหมดไป คือเวลาเราเข้าเครื่องแล้วมันจะมันจะรีดน้ำเราออกได้ดีมาก คือมันจะมันจะรักษาทานคู่กับการรักษาของหมอได้ดีมาก คือไม่ต้องแยกเลยว่าทานเฮโมฮิมหรือว่า อ่า ยายาหมอ แต่ตัวเวลาเราไปเข้าเครื่องฟอกเลือดนะคะ มันจะเหนื่อย อ่า เคมีอ่ะที่มันอยู่ในตัวเราอ่ะค่ะ มันจะทรมานมาก แต่ถ้าทานตัวนี้ไปแล้วมันจะสดชื่น มันจะดีขึ้นนะคะ มันทำให้เราแข็งแรงขึ้น จากที่ไม่เคยขับรถสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์อะค่ะ ขับไปสามกิโลหรือว่าอย่าว่าได้สามกิโลเลยเนาะ แค่ห้าร้อยเมตรอย่างนี้ก็ก็เหนื่อยแล้ว แต่ทุกวันนี้ขับได้สามกิโล วันนั้นที่แชร์ประสบการณ์ที่ในในห้องอะค่ะ ขับไปสามกิโลก็ขับไปขับกลับได้ค่ะ คือแต่ตอนนี้ทานนะคะ ต้องใช้ระยะเวลาในการทาน ทานอะ ครั้งแรก ให้ทานน้อยๆ แล้วก็ทานบ่อยๆ แล้วพอมันปวดเนื้อปวดตัวเราก็ต้องทนไปก่อน พอครั้ง ได้ประมาณสักห้ากล่องเล็ก ให้เราขยับขึ้นเป็นครั้งละครึ่งซอง เช้าเย็นก็เป็นวันละหนึ่งซอง ต่อไปก็เป็นวันละสองซอง แต่ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ทานวันละสามซอง ค่ะเพราะว่าให้มันอยู่
อืม
คนคนที่เป็นโรคไตนะคะ เลือดจะแข็งตัวค่ะ เลือดจะแข็งตัวนะคะ มันจะทำให้มีอาการปวดตามตามตามเส้นน่ะ ค่ะ มันจะปวดมากตอนที่เราทานครั้งแรก แต่เราทานไปเรื่อยๆแล้ว เลือดมันเหมือนกับว่ามันมันไปทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นนะคะทำให้เลือดเราอะ มันมีความอุ่นแล้วก็ไหลเวียนดีขึ้นทำให้เลือดเราเหลว ค่ะ
ทานยังไงคะช่วงเวลาไหนเช้ากลางวันเย็น
เอ่อเช้าตื่นมาทานเหมือนเรากินกับกาแฟเลยค่ะถ้าคนไหนเขาเขาทานได้เอ่อเพียวๆก็ทานไปเลย
อืม
ถ้าคนไหนทานไม่ได้แรกๆก็คือให้ผสมน้ำอุ่นไปก่อนใส่น้ำน้อยๆ เพราะว่าคนเป็นโรคไตจะทานน้ำน้อยๆนะคะ ก็ใส่น้ำน้อยๆเอาค่ะ แล้วก็ทานจิบเอาก็ได้ค่ะ แต่ใช้ยาเยอะๆเอาค่ะ พอเราปวดไม่ต้องไปหยุดยานะคะ ถ้าเรามีอาการปวดเอฟเฟกต์ก็คือปวดมากเอ่อเป็นไข้ แล้วก็ถ่ายท้องอะไรเงี้ย คืออย่าหยุดทานเฮโมฮิมนะคะ ทานต่อไปเรื่อยๆค่ะ ทานต่อไปเลยค่ะ เพียงแต่ลดปริมาณลง แต่ให้ขยับทานถี่ๆค่ะ ให้ทานถี่ๆก็คืออ่าสามชั่วโมงทานสามชั่วโมงทานอย่างนี้ก็ได้ค่ะ มันจะช่วยเราได้แล้วก็
อืม
มันแค่ทนแค่กล่องแรกค่ะ พอถึงสามกล่อง ก็จะดีขึ้นค่ะ ก็จะดีขึ้น แล้วพอมันปรับเข้ากับตัวเราได้แล้ว มันมันเหมือนเราได้ชีวิตใหม่ค่ะ อะไรที่เราเคยทำงานหนักๆ อะไรที่เราเคยทำเราก็ทำได้ การเดินทางระยะไกลๆเราก็เดินทางได้ มีความสุขคือไม่ต้องเป็นภาระให้กับคนใกล้ตัวเราอะค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ดีมาก
ค่ะ
ตัวนี้
ตอนนี้ก็สุขภาพแข็งแรงใช่ไหมคะ
แข็งแรงขึ้นแต่ว่าถึงขั้นกับลดปริมาณในการฟอกไตไหมก็คือไม่ต้องลดแต่ที่มันดีขึ้นเห็นได้ชัดคือเราไม่ต้องเพิ่มเลือดทุกเดือนเหมือนเหมือนที่เรานั่นแล้วก็ซีสต์ที่เราเคยเป็นเราไม่ต้องไปตัดมดลูกค่ะแล้วก็เอ่อ
อืม
ซีสต์ก็หายนะคะ มาทานตัวนี้ก็ซีสต์ตัวคือระบบเลือดเราดีอะอะไรมันก็ดีค่ะในร่างกายเรา
อืม
แล้วก็เคยปวดปวดเมื่อย เมื่อก่อนไปฟอกเลือดโดนไอฝนนิดหน่อยกลับมาไม่สบายแล้ว ต้องมาทานยาพาราต้องมาเช็ดตัวต้องมาเรื่องมากกับชีวิตอะค่ะ
อืม
แต่ทุกวันนี้ก็คือไม่ไม่ป่วยโดนฝนได้ค่ะขับรถได้โดนฝนได้ค่ะ
อืมค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ